กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะขมิ้นชันตราบีจีนะฮะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะนี่ไงโอม
ครับ
มีเปล่าเนี่ยในขวดเนี่ยมีให้กินหรือเปล่าต้องกินนะขมิ้นชันนะนี่เป็นตัวโชว์นะเป็น
อ่า อ่า
mock up นะคุณผู้ชมนะฮะ ช่วยในเรื่องของการกระเพาะอักเสบนะฮะแสบกระเพาะนะฮะท้องอืดแน่นเฟ้อจุกเสียดเนี่ยแหละ
ครับ
จุกเสียดเดี๋ยวให้กินขมิ้นชันเพราะมันจะฆ่าเชื้อในลำไส้นะคุณผู้ชมนะฮะ พี่เต๋าเคยเป็นนะสมัยก่อนก็คือไม่มีขมิ้นชันและต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชนโดนไป 5,000 เสียดายเสียดายวันนั้นถ้าเกิดมีขมิ้นชันอยู่นะ
อืม
ในบ้านนะรับรองอาการจะดีขึ้นเลยนะฮะตอนนั้นเป็นอาหารเป็นพิษก็บอกกินขมิ้นชันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้ขมิ้นชันตาบีจีมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ 1 กระปุกปกติราคา 290 บาทนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ 5 กระปุกครับ จ่ายเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ โปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย 095 718 4624 095 718 4624 หรือที่มุมขวาหน้าจอสแกน QR Code กับโค้ชสุขภาพดีได้เลยนะครับ กับขมิ้นชันตรา BG นั่นเองนะครับ
ข่าวต่อไปครับ
เราไปดูนี่ดีกว่าครับ ปิดตำนานช่องส่องผีรายการนี้
อ๋อเหรอ
ปิดแล้วนะฮะ
ช่องส่องเลยนะคะ
ช่องส่องผี
อะไรนะคะ
ช่องส่องผี
โอเคค่ะ
ผอพึ่ง ไม่ใช่หอหีบ
ค่ะ
นะฮะ ประกาศ
กูไม่ดูครั้งหนึ่งอะถ้าเกิดเป็นช่องส่องอย่างนั้นนะกูไม่ดู
เอามา
กูเอารีโมทเฟี้ยงทีวีเลย กูคนหนึ่งอะไม่ดูช่องส่องอย่างนั้นนะกูไม่ดูเลย
แต่แม่ดูช่องส่องผีไหม
เคยดูบวยก็ทำ
ตอนนี้ ประกาศเลิกทำรายการครับ คุณเรนนี่ก็ย้ำว่าจำไว้กฎแห่งกรรมมีจริง
อันนี้บอกตัวเองหรือบอกใครคะ
<laughs> เป็นข้อคิดส่งท้ายไง
อ๋อค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนคลับเศร้าไม่น้อยครับเมื่อรายการดัง The Real Ghost ช่องส่องผีครับ ได้มีการประกาศเลิกทำรายการแล้วครับ โดยรายการจะปิดตัวในวันที่ 19 เมษายน 65 พิธีกรแต่ละคนก็จะแยกย้ายไปทำตามช่องของตัวเอง ช่องทางของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์เรนนี่แล้วก็ทีมงานก็จะออกบวชเพื่อทดแทนครูบาอาจารย์ ส่วนคุณบ๊วยหนึ่งในพิธีกรก็จะเคลียร์คิวเพื่อบวชเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยอาจารย์เรนนี่นะฮะโพสต์ข้อความบอกว่าจากหัวใจถึงบทสุดท้ายของช่องส่องผีว่า บันทึกความทรงจำกับขอบพระคุณที่ติดตามและให้กำลังใจ และก็อยู่ข้างๆ พวกเราเสมอมา เรนไม่มีสิ่งใดจะมอบให้ ขอยกบุญที่เรนได้สร้างบุญสร้างบารมี บุญนี้ที่เรนตั้งใจ บวชเป็นแม่ชีปรงผมและปฏิบัติธรรม ขอยกให้ทุกท่านนะคะ เส้นผมของเรน เรนตั้งใจบริจาคนะคะ ให้ผู้ป่วยโรคมะเร็ง ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกับเรนด้วยนะคะ บอกว่าผีมีจริงหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่กฎแห่งกรรมมีจริงนะฮะ อันนี้ทิ้งท้ายแบบนี้กับอาจารย์เรนนี่หนึ่งในพิธีกรของรายการช่องส่องผีนะฮะ
ค่ะ เน็ตไอ้นี้ใน YouTube เขาวิวใน YouTube คนดูเยอะมากนะคะช่องส่องผีเนี่ยของพี่บ๊วยเนี่ยนะคะพี่บ๊วยนี่เป็นรุ่นพี่พี่เต๋าที่มหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ ดังมากจนมันเกิดกระแสต่อต้านเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
ย่าโมจำได้ไหม
อืม
ในเรื่องของที่ว่าคุณเรนนี่หรือน้องเรนนี่เนี่ยน้องเรียกน้องแล้วกันนะคะไปบอกว่าที่ย่าโมเขาจะมีอีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับ อ่า
ย่าอะไรอีกคนหนึ่งอ่ะนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมียน้อยเมียหลวงของเจ้าเมืองโคราชทำให้เขาชาวโคราชรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรยังไงไม่
จำไม่ได้แล้วนะ เออ ครับ มันเหมือนเป็นการล่วงเกิน
ล่วงเกินไปไหมนะคะแล้วก็มันเป็นกระแสด้านลบออกมานะคะตอนนั้นก็เป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ โอ้โห คือทัวร์ลงหนักนะตอนนั้นนะหนักมาก
แล้วก็ เรื่องราวของช่องส่องผีเนี่ยมันก็มีว่า คือ อันนี้ไอ้นี้เราก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราก็ไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้นะคะบางคนเขาเชื่อนะคะแต่บางคนถ้าเขาไม่เชื่อหรือเขาเชื่อในวิทยาศาสตร์เขาก็จะมองว่าจัดฉากหรือเปล่า
อืม
นะคะหรือเขาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็จะเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊ม
อืม
หรือบางคนมันก็ต้องมีเหตุและผลหรือบางคนเขาก็เชื่อในวิทยาศาสตร์
ครับ บางคนก็ดูเพื่อความบันเทิง
บางคนก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะแต่รายการผีๆอย่างเงี้ยดูกลางวันตอนบ่ายไม่สนุกนะคะ
ใช่ จริง
ต้องดูกลางคืน
มันต้องบรรยากาศมันต้องได้
มันต้องดูกลางคืนแล้วมันต้องดูคนเดียว
เออ
แล้วปิดไฟให้มืด เปิดแอร์ให้ฉ่ำเอาผ้านวมมาห่ม
เออ เออ
แล้วดู
คุมโปงดูไปเลย
แล้วมันจะได้บรรยากาศอีกอรรถรสหนึ่งเลยมันจะเป็นอีกอรรถรสหนึ่งเลยเกี่ยวกับผี
อ่า เออ
นะครับเพราะว่าผีเนี่ยมันยังไม่มีใครเห็นนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงแต่มันมีแต่คำบอกเล่า
ครับ
ที่นั่นมีผีที่นู่นมีผีที่นั่นมีผี
เออ
ส่องกระจกแล้วเจอผี
เออ
เข้าห้องน้ำแล้วเจอผีแต่งหน้าแล้วเจอผีอันนี้มันเป็นแค่คำบอกเล่า
ครับ ครับ เป็นอย่างนั้น
นะคะ
แต่นั้นเราเจอผี สะดุ้ง
ส่องกระจกแล้วเจอผี
เออ
จะแปรงฟันก็เจอผี
เออแต่งหน้าก็เจอผีเออ
ผี นะคะ
ก็ตกใจอันนั้นผีหรือตัวเอง
เข้าไปในห้างก็เจอผีเพราะในห้างมีกระจกเยอะ
เออ
นะคะ
โอ้เจอแต่ผีนะฮะ
ก็แล้วแต่ละค่ะมันเป็นความเชื่อค่ะความเชื่อส่วนบุคคลเราก็ห้ามไม่ได้นะคะแต่ว่าเรตติ้งของเขาสูงนะ
ครับ อ่า
เรตติ้งใน YouTube เขาคนดูเยอะนะของพี่บ๊วยอะนะคะ
ครับ
อะของโอมเคยเจอไหมคะเข้าไปในห้องน้ำแล้วว้ายผีหลอก
เคย
ร้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
เจอหน้าตัวเองตกใจ
ว้ายว้ายผีหลอก
ไม่ว่าแค่ตกใจ
ว้ายผีหลอกอีหลอกนี่ผีเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรไม่เคยพูดอย่างนั้นแค่สะดุ้งเฉยๆ
เหรอมันเลยบอกคุณพระช่วยผีหลอกดิฉัน
อืม เออ
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีนะคะ
จะคุณพระก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ดูจากทรงแล้วนะฮะ
นะคะ นี่ทำไมปวดท้องก็ไปโดนอะไรมา
ฮะน่าจะอาหารเป็นพิษแหละ
ไม่ใช่หรอกพี่ว่าไม่ใช่เพราะเกิดจากอาการโดนกระแทกหรือเปล่า
มีคำไม่ใช่ไหมขอกินสัก5 กระปุก
มันมีแต่ม็อกอัพอ่ะ
<laughs> กินไปพอ
แล้วเจอใหญ่ใช่ไหมเมื่อคืนเจอใหญ่ใช่ไหมใหญ่ใช่ไหมก็เลยเจ็บ
ฮะ ใหญ่อะไรปวดท้องอาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษกินอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่รู้เลย
อ้าวมึงไม่รู้ได้ยังไง
อ๋อเมื่อวานกินไอ้นี่
อะไร
ผัดสตอใส่หมู
ผัดสตอใส่หมูมันจะอาหารเป็นพิษได้ยังไง
คนเราธาตุไม่เหมือนกันแม่
ไม่เกี่ยว
เอ้า
ไม่ใช่ผัดสตอแล้วล่ะฉันว่าอย่างอื่นหรือเปล่า
อืม
กุนเชียงยักษ์หรือเปล่า
อ๋อ
ฮอทดอกยักษ์หรือเปล่า
ไม่หรอกนะ
สมัยก่อนแม่ก็เป็นเหมือนโอมนั่นแหละแต่แม่ก็จะอ้างนู่นอ้างนี่
ไม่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 
เวลาแม่ไปหาหมอแม่ก็จะบอกว่าอาหารเป็นพิษ แต่เปล่าหรอก
ทำไม
KOMN Airline
เอ้ยไม่ดีไม่เอาแบบนั้นนะฮะ
ตอแหลนะคะอ่ะต่อค่ะ
ต่อเลยดีกว่าคุณกบไมโครรู้จักไหม
รู้จักแก
เออ
รู้จักหรือเปล่า
เคย
อีนี่อีรันมึงก็หาข่าวอะไรก็ไม่รู้มาให้กูอ่านนะกูอุตส่าห์หาข่าวมึงดีๆมึงก็ไปเอากบไมโครมาให้กูอ่ะต่อค่ะ
เกิดไม่ทัน กบไมโครโพสต์เดือดฮะหลังบิ๊กตู่บอกธุรกิจบันเทิงอย่าเห็นแก่ตัวนะฮะก็เพราะว่านายกออกมาพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดเมือง
เปิดประเทศแล้ว
เปิดประเทศละ
เออ
1 ธันวานี้นักดนตรี
เปิดประเทศกูไม่กลัวคนเปิดประเทศหรอกกูไม่กลัวคนไทย
อืม
ล่าสุดกูไปดูข่าวอ่ะ
เออ
มาเป็นร้อย
เออ
พม่า
เออ
ไปดูข่าวสิ
เออ
มากันเป็นร้อยสองร้อย
นี่เลยบิ๊กตู่นะจี้ทุกฝ่ายห้ามละหลวมธุรกิจบันเทิงต้องไม่เห็นแก่ตัว
ก็พูดถูกอ่ะ
ลั่นไม่อยากล็อกดาวน์อีกก็ต้องป้องกัน
อ่ะก็ เอานายกพูดถูก
เออ
นายกพูดถูกแล้วไงต่อ
ก็นั่นแหละครับโดยไม่แบบว่าอย่าแบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ย พอเปิดแล้วก็เปิดรับห้ามละหลวมภาคธุรกิจบันเทิงต้องไม่เห็นแก่ตัว
เออ
โดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
เออ
อย่างไม่ระมัดระวังบางคนเปิดรับจุเต็มที่เต็มร้านเลยไง
ไม่ฉันไม่ห่วงคนในประเทศเท่าไหร่นะ แล้วน้องพี่กบว่าไง
คือบอกนายกยังพูดต่อนะบอกว่าประเทศจะก้าวหน้าไปได้เนี่ยต้องอยู่กับโควิดให้ได้อย่างระมัดระวัง
เออ ถูกต้องก็
เพราะรัฐบาลเนี่ย
อันนี้ก็พูดถูกค่ะ
ไม่ต้องการนะที่จะต้องล็อกดาวน์อีกโดยไม่จำเป็น
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างลุงตู่นะครับปกติดิฉันก็จะเฉยๆกับแกนะคะแต่ว่าคราวนี้แกพูดถูกค่ะ แกพูดถูกเราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็เมื่อเป็นแล้วก็ไปรักษาเข้า
เราต้องอยู่ เออ
state quarantine
เออ
แล้วเราตัวเราถ้ายังไม่เป็นเราก็ต้องดูแลปลอดภัยที่สุดอย่าเพิ่งกลับไปใช้ชีวิตปกติแต่พี่ไม่ค่อยห่วงคนในประเทศสักเท่าไหร่
อืม
ตอนนี้มันมีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาเยอะมากเดินเท้าเข้ามาเป็นร้อย
อืม
เป็นร้อยนะคะแล้วก็โดนตำรวจทหารพี่ๆรวบไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลวก ตามชายแดนปะ
ใช่ มันเป็นข่าวนะคะเราพูดได้แล้วนะคะอ่ะต่อค่ะแล้วพี่กบว่ายังไง
ครับ ตอนนี้ท่านนายกพูดแบบนี้ปุ๊บเราต้องอยู่กับมันให้ได้เหมือนกับประชาชนคนไทยต้องอยู่กับนายก
ถูกต้อง ถูกต้อง
พี่กบก็เลยบอกว่าเอาโพสต์ผ่าน Facebook ซะเลยเรื่องนี้บอกว่าธุรกิจบันเทิงจะต้องไม่เห็นแก่ตัวโดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ได้ระวังบอกว่าอะไรเจาะปากให้พูดหรือครับท่านนายก
เออ
รู้ไหมว่าคนในแวดวงบันเทิงเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่มีรายได้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อ่ะอันนี้เรื่องจริง
และมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้จนป่านนี้ยังไม่เห็นสภาพฟื้นคืนชีพเป็นปกติเลยแม้แต่น้อย
เออ
ปิดก่อนเปิดที่หลังแถมยังโดนด่าว่าเห็นแก่ตัวอีกพี่กบไมโครก็เลยโพสต์แบบนี้อะไรเจาะปากมาพูดครับท่านนายก
คือเข้าใจพี่กบค่ะเพราะว่าพี่กบเนี่ยแกก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นแกเป็นฝั่งประชาธิปไตย
ครับ
ท่านนายกเนี่ยท่านก็ไม่ได้เจาะปงเจาะปากหรอกท่านก็มาบอกเล่าว่าเราอย่าเห็นแก่ตัวก็หมายความว่าเอาคนเข้ามาเยอะแล้วทีนี้มันก็จะไม่มีเขาเรียกว่า ความห่างของระยะของคนห่างเมื่อวานอย่างพี่เต๋าเนี่ยไปแถวร้านอาหารแถวหนึ่งเป็นผับนะฮะ
อืม ครับ
เป็นผับกึ่งร้านอาหารก็นั่งกันปกติไม่ใส่แมสกันก็กินเหล้ากัน เราก็อธิษฐานว่าขอให้เป็นอย่างนี้นานๆเพราะอะไรรู้ไหมอยากให้ประเทศเนี่ยกลับมาเป็นปกติ
อืม
มีนักท่องเที่ยวเป็นเศรษฐกิจที่ดีคนไม่เครียดได้เที่ยวแล้วก็โลกให้มันจำนวนคนมันติดน้อยลงน้อยลงอันนี้เราเข้าใจ
อืม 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 ครับ
แต่ว่า คนไทยถามว่าป้องกันไหม
อืม
พี่ก็ต้องยอมรับว่า 80% เนี่ยเขาป้องกัน
ครับ
แต่ถามว่า 20% น่ะบางทีมันก็มีละหลวมบ้างปล่อย ลืมไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ย พี่เชื่อว่าสาธารณสุขเอาอยู่ไอ้ 20% ตรงนั้นน่ะแต่ที่เราต้องห่วงเนี่ยก็คือต่างด้าว
อืม อืม
เราต้องใช้คำว่าต่างด้าวนะคะเพราะว่าเขาหลบหนีเข้ามาเนี่ยเข้ามาในเมืองไทย
ครับ ครับ
แล้วเป็นข่าวแทบทุกวัน โดนจับที่แถวทาง แถวชายแดนเนี่ยเป็นร้อย
อืม อืม
นะคะนั้นดีนะที่ว่าเขาตรวจตรวจตรวจแล้วยังไม่เจอนะคะ
อืม
ว่ามีคนติดโควิด
ก็ต้องส่งกลับคืนไป
เขาก็ต้องผลักดันออกไป
ครับ
ไอ้นี่น่ากลัว ต่างด้าวนี่น่ากลัว
อ่า
เพราะว่าพวกนี้เราไม่รู้ว่าน้องๆหรือพี่ๆเขามีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เข้ามา
เข้ามาแบบผิดเนี่ย
แบบผิดกฎหมายเข้ามาแบบผิดกฎหมายคือเดินเท้าเข้ามาซึ่งมันเป็นข่าวแล้วนะครับมาเป็นร้อย
ผิดช่องทางอ่ะเออ ครับ
แล้วก็ มันมีกรณีของหลายๆอย่างที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยด้วย
อืม นั่นแหละ
อันนี้ก็ต้องฝากดูด้วย
นั่นแหละมันอยู่ตรงที่เจ้าหน้าที่
นะคะแล้วถามว่านายกผิดไหมที่บอกว่าอย่าละหลวมเขาพูดถูกค่ะ
อืม
เขาพูดถูก เขาพูดอย่างเงี้ยเรายิ่งต้องกลับมาดูและทบทวนว่าเรานั่งเนี่ยเรานั่งกินเหล้ากันเนี่ย
อืม
หรือเรานั่งสังสรรค์ปาร์ตี้กันเนี่ย
อืม
มันเป็นตามกฎกติกามารยาทที่เขาบอกหรือเปล่า
อืม
แต่ที่เมื่อวานที่ไปเห็นมาเนี่ยมันไม่เป็นตามกฎกติกามารยาทนั่งกันปกติ
อืม
นั่งกันปกติกินเหล้ากันปกติไม่ใส่แมส
อืม
เข้าใจว่า อยากจะกลับมาให้เร็วแต่เราก็ต้องระมัดระวังด้วย
อืม นี่ไปกินกันมันก็แต่ถ้ากินมันก็ต้องถอดแมสอยู่ดีอะเรื่องของการกิน
เข้าใจแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าบางทีมันนั่งกันบางทีมันอาการมันเมาอ่ะมันก็จะเพิ่มเข้าไปใกล้ๆกันใกล้ๆกันไง
อืม
เพราะว่าดนตรีก็เล่นดังเวลาคุยมันก็ต้องแหกปาก
อืม
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ร้านนั่นแหละ
ไม่มีใครอยากจะปิดหรอกค่ะทุกคนอยากจะให้เปิดไปตลอด
เออ ใช่ใช่ เพราะว่าตอนนี้มาตรการหลักๆคือร้านเนี่ยที่จะเข้าได้นะ คือต้องฉีดสองเข็มนะเพราะว่า
ฉีด 2เข็มแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนฉีด2 เข็มบางคนก็เป็นเข็ม3แล้ว
เออ ต้องปลอดภัยด้วย เออ
นะคะแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องทำกฎตามกฎกติกามารยาท
อืม
นะคะถามว่านายกพูดผิดหรือไม่ผิดนะคะเขาพูดถูกค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาอีก สักรอบหนึ่งหรือว่าเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องปิด
เออ
เราก็กลับมาเหงากันเหมือนเดิม
เออ
เราก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะ
เออ นั่นแหละท่านนายกก็พูดไปแต่ท่านนายกก็พูดในมุมมองว่ามันก็ต้องอยู่ในระบบที่ต้องทำไปตาม
เขาพูดถูกอย่าไปโกรธเขาค่ะ
ไม่ตอนที่เป็นคนที่ไม่ชอบคือไปว่าเห็นแก่ตัวไงใช้คำอื่นก็ได้
อย่าไปว่าเขาว่า คือพี่ว่านะมันแล้วแต่คนตีความ
อืม
ถ้าคนที่เขาเฉยๆเขาก็จะรู้สึกเฉยๆแต่ถ้าคนที่เขาเป็น
อืม
ประชาธิปไตยเขา
แต่วงการบันเทิงเอ้ยไม่ใช่วงการบันเทิงแต่คนทำกลางคืนไม่เฉย
คนวงการมันคนคืนเขาโดนก่อนไง
ก็ใช่ไงเขาไม่เฉยไงมาพูดแบบนี้ไง
โดนก่อนแล้วก็เวลาเปิดทีหลัง
เออปิดก่อนเปิดที่หลังไง
แล้วก็คนวงการบันเทิงวงการกลางคืนเนี่ย
เออ
บางคืนเนี่ยเขาลำบาก
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรที่ชดเชยให้เขา
ไม่มีเลยไง
จนเขาต้องไปฟ้องร้อง
ใช่แล้ว
จนเขาต้องไปฟ้องร้อง
พอได้เปิดปุ๊บก็จะยังเพราะว่ามาเห็นแก่ตรงเห็นแก่ตัวคือแบบว่ามันก็ไม่ใช่เห็นแก่ตัวหรอกทุกเออ
เข้าใจค่ะเราอย่าทะเลาะกันค่ะ
อืม
ถ้าเราทะเลาะกันมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะคนละครึ่งไม่ใช่โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะไม่หมายความว่าคุณครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งมันก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขอย่าทะเลาะกันบ่อยทะเลาะแล้วปวดหัวทุกวันนี้ก็จะไม่มีจะแดกกันอยู่แล้วนะคะช่วยกันนะคะเชื่อพี่
อืม อืม ร้านอะเชื่อว่ามาตรการอะคงจะคุมเข้มแหละแต่ว่าคนที่ไปเที่ยวเองหรือว่าเป็นลูกค้าเองก็ต้องป้องกันด้วย
เชื่อว่าบางร้านคุมเข้มบางร้านก็ละหลวม
อืม
นะคะเขาเตือนมาเราก็ฟังอย่าไปขัดอะไรเขาเยอะเดี๋ยวเขาปิดอีกเดี๋ยวก็จะซวยกันอีก
อืม
นะคะอยากให้บรรยากาศกลับมาเหมือนเดิมอยากให้การท่องเที่ยวกลับมาดีเหมือนเดิมอยากให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมเนี่ยทุกวันนี้ก็เริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมรถติดแล้ว รถเริ่มติดแล้วคนเริ่มมาทำงานเราก็ต้องดูแลตัวเราด้วยดูแลองค์กรเราด้วย ตามที่เขาพูดแต่ถูกแล้วอย่าไปอะไรมากมายอย่าทะเลาะกันพี่บอกเลยพี่ไม่อยากเห็นคนในประเทศทะเลาะกัน
อืม
คิดเห็นต่างกันบางทีก็ต้องปล่อยวางบ้างอ่ะ
อยู่กับโควิดไปเนาะ
ถูกต้องอยู่กับมันให้ได้
เหมือนกับ คนไทยต้องอยู่กับนายกไป
อยู่กับมันให้ได้ไม่ใช่ก็คือต้องอยู่กับมันให้ได้ไง
ให้มีความสุข <laughs> มันต้องอยู่อยู่แล้วว่าประเทศอื่นเขาก็ต้องอยู่กันแล้วเนาะ
มันต้องอยู่กับมันให้ได้เพราะมันไม่มันมียามาแล้ว 80% แล้ว
จีนเจินเขาก็นะ เออ
เป็นยากินแล้วของไฟเซอร์มันมีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วเดี๋ยวมันจะมียา 100% ออกมาใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันค่ะอ่ะหมดหรือยัง
หมดแล้วเดี๋ยวพักเบรกก่อนแม่ช่วงนี้ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องฝากไว้ด้วยนะคะขมิ้นชันตา BG สินค้าขายดีนะฮะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะนะฮะจุกเสียดแน่นเฟ้อกระเพาะอักเสบนะฮะกรดไหลย้อนขมิ้นชันตา
ครับ
BG ช่วยคุณได้วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ1กระปุกราคาปกติ290 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ5กระปุกลดเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นหารแล้วเหลือกระปุกละแค่200 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ
โปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะจ่ายน้อยแบบนี้ที่นี่ที่เดียวเม้าส์มันส์คันปากครับกับคอมมิชชั่นตราบีจีสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วรีบโทรรีบแคปได้เลยครับ0957184624 0957184624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีได้เลยนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ